ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าช็อกวงการหมอลำซิ่ง
อืม
รู้จักไหมแม่นกน้อย
รู้จักครับ คือเกิดมาพอจำได้ก็รู้จักแล้ว แต่ผมอะไม่เคยดู
เสียงอีสานอุ้ยไปที่ไหนเนี่ยดังที่นั่นนะคะสนุกสนานแต่ว่ามันมีข่าวออกมาว่าแม่นกน้อยประกาศแล้วบอกว่าเดี๋ยวสามปีจะแขวนนวมอุ้ยใช้คำนี้ได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะไม่ใช่นักมวย
อลังการอะ ฮะ แขวนใหม่
แขวนไม่ดีกว่าแต่แม่นกน้อยบอกแขวนนวมนะคือพูดเลยอ่ะนะคะว่าจะขออำลาวงการสามปีนับจากนี้จะอายุเจ็ดสิบปีพอดี
<chuckles> ครับ
คนที่เป็นแฟนๆ เอฟ ซี เขาก็ใจหายสิว่าแม่นกน้อยทำไมถึงจะรีบลาล่ะอยากจะติดตามผลงานต่อนะคะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้าตัวพูดเองบนเวทีแห่งหนึ่งนะคะสี่สิบแปดปีหมอลำเสียงอีสานหกสิบเจ็ดขวบของแม่นกน้อยอุไรพร คือแม่นกน้อยบอกว่าผัวก็ตายแล้วตอนนี้เป็นม่ายตั้งใจสามปีแม่นกน้อยจะอายุเจ็ดสิบแล้วจะปิดตำนานหมอลำเสียงอีสานจะยุบวงเสียงอีสานและจะแขวนนวมค่ะ
สี่สิบแปดปีหมอลำเสียงอีสาน หกสิบเจ็ดขวบของแม่นกน้อยอุไรพร ชั่วโมงนี้คือสามีตายจากและเป็นม่าย สิบห้าลูกๆนี่ออนทั่ว ไปอีกอันนี้ตั้งใจนะอีกสามปีของแม่นกน้อยเจ็ดสิบและเจ็ดสิบจะยุบวงและปิดตำนานหมอลำเสียงอีสานแขวนนวมค่ะที่รักค่ะฉะนั้นเนาะเปิดใจให้เฮ้าแน่เปิดใจให้แม่นกน้อยแน่เปิดใจให้อีหลาแน่เด้ออ้ายเด้อ <laughs> เปิดใจให้อีหลาแน่ค่ะแม่ใหม่ป้ายแดงแม่ใหม่ป้ายแดงใส่กำลังใจแม่ใหม่อยู่ใส่แน่ ค่ะไม่งอนไม่นอยไม่อคติไม่เยอะแล้วคุณจะมีความสุขเหนื่อยก็พักหนักก็วางค่ะที่รัก ว่างมาหลายเรื่องแล้วค่ะย่ายนกค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสี่สิบแปดปีหมอลำเสียงอีสานกับตำนานลูกหลานบ้านตองหาสัญญามหาชนนั่นต่างหากที่สำคัญมากๆจากใจของย่ายนกน้อยหมอลำเสียงอีสานลูกหลานบ้านตองห้าค่ะ โอ้
เปิดใจให้อีหล่าเนเด้ออีหล่านี่เขาใช้กับแบบเด็กเด็กสาวอ่ะเด็กน้อยอายุประมาณสิบกว่าอย่างเงี้ย
เออ ครับ ไป
แต่แต่แม่นกน้อยนี่หกสิบเจ็ด
ครับ อ๋อ ใช้แทนตัวเองเหรอ?
ใช้แทนตัวเองว่าเปิดใจให้อีหล่านะเหมือนกับว่าเป็นมือใหม่ของแบบคนที่เพิ่งเป็นม่ายมาอะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของไปกระทบจิตใจแม่นกน้อยหรือเปล่ายังไงไม่ทราบเพราะเราไม่ได้เป็นคนวงในแต่ว่าวันนี้นะคะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยไปคุยกับคนวงในนั่นก็คือปอยฝ้ายมาลัยพรไปคุยซึ่งเขาเป็นอดีตสมาชิกวงหมอลำเสียงอีสานคือปอยฝ้ายนี่ไหมคุณปอยฝ้ายอุ้ยดูหล่อขึ้นไหมเออ
อืม ครับ ใส่เสื้อสงกรานต์ด้วย
ดิฉันจำไม่ค่อยได้อยู่ในเวทีแกจะทำหน้าขาวๆใช่ไหมเอออย่างนี้เลยจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือแกบอกว่าเชื่อว่ามันห้าสิบห้าสิบนะ
เออ
เพราะว่าแม่นกน้อยเองเคยพูดแบบนี้มาแล้วหลายครั้งเหมือนกันตอนนั้นคืออาจจะเหนื่อยและถอดใจอ่ะลองฟังดูค่ะ
ครับ
ตกใจอยู่แม่อาจจะท้อแม่ก็เวลาท้อแม่ก็แม่ก็เคยบ่นให้ฟังนะ ฝ้ายแม่แม่อยากหยุดแม่ลูกแม่เมื่อยพี่ยังมองว่า ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ อาจจะพูดจริงก็ได้เพราะว่าแม่สู้มานาน สังขาร อีกสามปีก็เจ็ดสิบ เวลานอนก็ไม่ได้นอนอะไรประมาณนี้ก็ก็ผิดวิสัยของมนุษย์แต่ถ้าว่า คอนเทนต์ไหมทำให้คนสงสารไหมพี่พี่เชื่อว่าไม่ใช่ แม่คงเหนื่อย มันก็เสียดายในในในภาพลักษณ์ว่าเสียงอิสานแต่ไม่มีใครยั้งมันได้สัจธรรมมันต้องไปมันต้องไปอยู่แล้วพี่ว่าในระยะอีกสามปีเนาะอันนี้พี่วิเคราะห์มันก็เป็นไปได้หมด เกิดกระแสปีหน้า เกิดมีศิลปินดาวใหม่ขึ้นมาไม่ว่าพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรหรือพี่ลูกแพรพี่ไหมไทยทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกยังให้กำลังใจเสมอ
ก็น่าเสียดายนะ
ครับ
ถ้าจะปิดไปจริงๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการกำเนิดศิลปินนะคะที่เป็นหมอลำหน้าใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินตัวจริงอย่างแท้จริงเลยนะคะ
อืม หลังจากนี้แม่นกก็คงจะเป็นปูชนียบุคคล คอยเป็นครูเพลงที่ส่งเสริมศิลปินหน้าใหม่ๆออกมา
ค่ะ
คุณปอยฝ้ายบอกแบบนั้น